การค้าชายแดน ไทย-เมียนมาริมฝั่งแม่น้ำสาละวินบริเวณจุดผ่อนปลนแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจุดที่มีมูลค่าการค้าขายสูงกว่าหกร้อยล้านบาทต่อปีค่ะโดยสินค้าบริเวณจุดผ่อนปลนแม่สามแลบส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าในประเภทอุปโภคบริโภคบรรยากาศการค้าขายณวันนี้ที่นั่นจะเป็นอย่างไรติดตามกับผู้ผลิตอิสระภาคพลเมืองทีมตาล นิวส์ฟิล์มค่ะ
ชายแดน ไทย-เมียนมา บริเวณจุดผ่อนปรนแม่สามแลบแห่งนี้ ว่ากันว่าเป็นด่านการค้าที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนที่สามแลบส่งออกก็จะมีข้าวเจ้า นะอุปกรณ์การเรียนยารักษาโรคเกลือพวกอะไรเนี่ยนะนิดๆหน่อยๆการนำเข้าของที่แม่สามแลบนะครับ ก็จะเป็นโคกระบือมีชีวิตเป็นส่วนใหญ่ นะในปีห้าเจ็ดเนี่ยก็ เฉพาะที่สามแลบเนี่ยก็สามร้อยกว่าล้าน นะครับแต่พอมาปีห้าแปดเนี่ยหกร้อยกว่าล้าน นะครับคือเพิ่มไปเท่าตัวเลยนะร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
ด่านการค้าชายแดนอย่างที่แม่สามแลบถือเป็นจุดผ่อนปรนขนาดเล็กเมื่อเทียบกับด่านถาวรอย่างแม่สอดหรือแม่สายนะคะ แต่จากตัวเลขการค้าในแต่ละปีที่มีมูลค่ารวมหลายร้อยล้านบาทก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนมากจะเป็นคนทางนอก คนฝั่งพุ้นเพิ่นมากันนี่นะ ครับมาซื้อผ้าซื้ออย่างเฮาบางเทื่อเพิ่นซื้อมารับซื้อที่เฮานี่นะ รับที่เฮาแล้วไปขายที่บ้านเขา
พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดที่มาขายของทุกวันศุกร์บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแต่ละปีพวกเขาได้กำไรจากที่นี่นับแสนบาทเพราะกำลังซื้อของชาวกะเหรี่ยงในฝั่งเมียนมาค่อนข้างสูงค่ะ
เออเพิ่นมากันนักเอาถุงมาใส่ใหญ่ๆมาถุงมาใส่ก็ลงเรือลงเรือปิกแต่มื้อนี้เขามาซื้อของบ่ใช่อย่างบ้านเฮาเขามาซื้อเขามาตั้งใจซื้อซื้อแล้วก็ แต่ซื้อเสร็จปุ๊บได้ได้ของเสร็จปุ๊บเขาจะบ่ต่อไปอย่างนั้นนี่เขาบ่จะลุงลังอย่างบ้านเฮา
จุดผ่อนปรนแม่สามแลบตั้งอยู่ในตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งมีแม่น้ำสาละวินเป็นเส้นทางคมนาคมหลักของคนทั้งสองฝั่งค่ะ แม่สามแลบไม่มีพื้นที่ราบเพียงพอสำหรับทำการเกษตรแต่โดยทำเลที่ตั้งถือว่าเป็นชุมทางพบปะของหลายๆชุมชนในละแวกนี้ก็เลยค่อยๆพัฒนากลายเป็นแหล่งรวมสินค้าตั้งแต่ชิ้นเล็กๆอย่างพริกไปจนถึงสินค้าขนาดใหญ่อย่างวัวและควาย
อุ๊ยเต็มเรือนี้ถ้าขายหมดนี่กี่วันเนี่ย
โอ้ประมาณสิบวันนะ ไปขายเรื่อยๆขายน้อยๆน้อยๆน้อยๆคนลูกค้ามาเอา
สำหรับการค้าเร่อย่างนี้อาจต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะขายสินค้าหมด เพราะเดี๋ยวนี้ชาวบ้านไม่ค่อยมีกำลังซื้อ แถมข้าวของก็ราคาสูงขึ้นกว่าเมื่อก่อน
นอกจากคือการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นต่อมาในเรื่องของการเสริมราย รายได้ค้าขายกันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยอันนี้คือเดิมเดิมทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นรายได้ขนาดใหญ่แต่คือมันเป็นเหมือนคือมันเป็นการแลกเปลี่ยน ซึ่งกันและกันเป็นความผูกพันระหว่างคือฉันพี่น้องทั้งสองฝากเป็นอาศัยลุ่มน้ำคืออาศัยลุ่มน้ำสาละวินน่ะคือเป็นเป็นพื้นที่ในการที่คือ ไปกันไปมาหาสู่กันเพราะตอนนี้คือถ้าเราจะยกระดับจาก จากเดิมที่มันมีมันมันมีมันมีอยู่แล้วคือมาเป็น จุดผ่อนปรนหรือว่าคือการค้าชายชายแดนที่จะเชื่อมกับอาเซียนอะไรทั้งหลายเนี่ยฉะนั้นคือมันก็ต้องดูความพร้อมของในพื้นที่ด้วยและคือจะทำยังไงให้มันสอดคล้องกับคือบริบทของพื้นที่
ประเทศไทยมีจุดผ่านแดนหลายแบบค่ะ ทั้งจุดผ่านแดนถาวร จุดผ่านแดนชั่วคราว และจุดผ่อนปรน สำหรับที่แม่สามแลบ ซึ่งถือเป็นจุดผ่อนปรนที่ชาวกะเหรี่ยงทั้งสองฝั่งบอกกับเรานะคะ ว่าถึงจะมีระเบียบกฎหมายมาควบคุมอยู่บ้าง แต่พวกเขาก็ยังสามารถเดินทางค้าขาย และปรับตัวให้สอดคล้องกับการใช้ชีวิตได้
หากว่าอนาคตจุดผ่อนปลนแม่สามแลบถูกยกระดับเป็นจุดผ่านแดนถาวร การค้าขายระหว่างคนไทยแล้วก็คนกะเหรี่ยงที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็จะต้องปรับตัวไม่น้อยค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามเรื่องราวนี้ได้ต่อในรายการ The North องศาเหนือเช้าวันนี้ตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งไปจนถึง แปดโมง ส่วนท่านใดต้องการสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวกับนักข่าวพลเมือง แบ่งปันมาเช่นเคยค่ะผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ